รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปักหมุด Travel พาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนที่ปากน้ำประแส เป็นชุมชนโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นชุมชนเก่าริมน้ำที่ยังคงความคลาสสิก มีเสน่ห์ ผู้คนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีรอยยิ้ม ที่คงเสน่ห์ไว้อย่างน่ารักเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดเลยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
มาถึงที่นี่ก็ต้องมาจุดนี้ก่อนเลย
แล้วตรงนี้บอกเลยว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนในชุมชนด้วยน้องอ้อม
ค่ะ ใช่
และที่สำคัญตอนนี้เรายืนอยู่กับพี่หน่องนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นประธานชุมชน
บ้านเก่าริมน้ำประแสค่ะ
ก่อนอื่นเลยพี่หน่องผมถามหน่อยว่า
อืม
วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยเรื่องราวตรงนี้เป็นมายังไงและที่สำคัญด้านหลังของผมนี่ก็คือกรมหลวงชุมพร
ค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนในชุมชนครับพี่
ใช่ใช่สิ่งที่ชาวปากน้ำประแสเนี่ยที่ยึดเหนี่ยวของชุมชนปากน้ำประแสเนี่ยมี ชุมชนดั้งเดิมเนาะมีศาลเจ้าที่เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เราสักการะคือหนึ่งในนั้นคือเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร
อืม ครับ
ที่หนูเห็นร่องรอยตรงนี้ก็คือเมื่อวันที่19 18 19ของทุกปีนะคะ
อ่า
เราจะมีการจัดบวงสรวงท่านเพราะว่าเป็นวันประสูติของพระองค์ท่านวันที่ 19ธันวานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ อืม
เป็นสิ่งที่ชาวปากน้ำประแสเนี่ยเราเป็นอาชีพประมงเพราะฉะนั้นเวลาที่ปากน้ำประแสเนี่ยจะออกเรือจะต้องมาบนมาสักการะท่านอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันหลายอย่างและตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่พี่หน่องจะอยากจะฝากแนะนำที่ว่าเป็นแหล่งอีกหนึ่งคือกิจกรรมของตัวชุมชนบ้านเก่าน้ำประแสคือการระบบ
ค่ะ
AR ซึ่งเราขอดีป้าไป
ครับ
เราก็คิดว่าสิ่งที่เราอยากจะให้คนนักท่องเที่ยวเมื่อมาสักการะพระองค์ท่านแล้วเนี่ย
เช็ค
ค่ะ
ก็เนี่ยจะมีเช็คอินตรงนี้คือเราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
อินหน่อย อ๋อ ครับครับ
ตัววิสิตประแสแล้วเราก็ ไปสแกนตรงนั้นเราไปส่องที่ในคลองนะคะเราก็จะเห็นภาพเรือสำเภา
อืม
อ่า
ซึ่งสมัยก่อนน่ะใช่ไหมคนเราเนี่ยเวลาจะเข้าประมงไอ้ประแสเนี่ยมันจะมีการค้าขายรุ่งเรืองสมัยก่อนเจริญรุ่งเรืองมากเลย
โอ้ย ครับ
ก็
นั่นแน่
เราใช้ภาพตัวนี้ค่ะเป็นตัวนำสื่อให้เด็กรุ่นใหม่ หรือคนที่ยังไม่เห็นว่าเป็นยังไงก็เป็นภาพเคลื่อนไหวเราก็ใช้รูปเอารูปปืระมงของดั้งเดิมมาใส่ในภาพเป็นภาพ
อ ม
AR ค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอฤกษ์งามยามดีเป็นสิริมงคลในการท่องเที่ยวชุมชนปากน้ำประแส
ได
โดยการกราบเสด็จเตี่ย
้
สักหน่อยหนึ่งไปพี่หน่องครับเชิญครับคุณผู้ชมครับผม
เลยนั้นเราไปสักการะก่อนมาถึงเราต้องไปค่ะ
อ่ะพอหลังจากนี้ครับพี่หน่อง
ค่ะ
เราจะเริ่มตะลุย ชุมชนกันแล้ว
ใช่
ทริปนี้จะเป็นการทริปแบบว่าเที่ยวแบบยาวๆเลยนะอ้อม
แล้ว ยาวเพราะว่าเส้นทางเรายาวมากนะ
ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะขึ้นรถ
ค่ะ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
อ๋อ
พี่
บอกคุณผู้ชมหน่อย
เรื่องราคานะคะ ในกลุ่มสำล้อเนี่ยเขามีการตกลงกันเนาะว่าสำล้อจะเป็นยังไงสำล้อเนี่ยราคาคือ200
ค่ะ
บาทเที่ยวทั้งหมด 5 จุด
อืม
อืม
มีกรมหลวงชุมพรเมืองลบประแส
ทุ่งโป่งทอง
ทุ่งโป่งทองแล้วก็สันเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็วิ่งเข้าในตัวชุมชนจริงๆไอ้ตัวทริปตรงเนี้ยอยู่ที่นักท่องเที่ยวมาจุดไหนเริ่มจุดไหนก่อนแต่เราจะวนแค่5จุดในตรงนี้
อ๋อ ครับ เริ่มเลยดีกว่า
ฉันขึ้นก่อน
ไม่
<laughs> ฉันจะเฮงๆเห็นไหม
เดี๋ยวถามพี่เขายัง
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เอาไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
<laughs> ไปค่ะ จ้ะ อันนี้
ที่นี่อายุราวบ้านเก่าเนี่ย
ร้อยกว่าปีนะ
100 กว่าปี
อย่างบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังนี้ที่เป็น
ไหนคะ
เนี่ยเป็นตอนนี้เป็นทำเป็นโฮมสเตย์แต่เขาใช้บูติกโฮมสเตย์ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นบ้าน คนดั้งเดิมแล้วตอนหลังมาเป็นทำเป็นโรงกระพุน
อือฮึอือฮึ
เป็นโรงกระพุนเสร็จแล้ว น้องๆบ้านเนี้ยเขาก็ซื้อไว้
ครับ
แล้วคิดว่าเอ๊ะถ้าบ้านหลังเนี้ยมันซื้อไว้เฉยๆไม่ทำอะไรเขาก็เลยเด็กรุ่นใหม่ค่ะกลับมาก็มาเปิดเป็นโฮมสเตย์คือแม่เขาก็เปิดโฮมสเตย์โฮมสเตย์หนึ่งชานสมุทรอันนี้ก็มาเปิดมหาสมุทรซึ่งในชุมชนบ้านเก่าเนี่ย
เปิด อืม ครับ
จะเป็นโฮมสเตย์เยอะด้วยกว่าความว่าวิถีประมงมันเปลี่ยนไปเพราะว่าเทศบาลเป็นการนำร่องในการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นในตัวชุมชนก็มีการเปลี่ยนวิถีให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวแต่ตัวบ้านเก่าริมน้ำประแสเรายังคงความดั้งเดิมอยู่
อือฮึ อัตลักษณ์เดิม
ยังมีอัตลักษณ์เดิมอยู่แค่เรามาเพิ่มเติมคือเทศบาลนำงบประมาณมาวาดภาพ street art ให้เรา
อยากให้คุณผู้ชมนะครับแวะเข้าไปดูหน่อยว่าเราอยากให้เห็นว่าวันธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องของคนในชุมชนเนี่ยครับเขาทำอะไรกัน
เขาทำอะไรกัน
ไปดูกันเลยครับผม
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับถ้ำกลางสาวสวยที่สุดในตำบลปากน้ำประแส
นี่คือแก๊งสาวน้อย
มาบอกเลยนะแล้วก็ที่สำคัญไม่ธรรมดาจริงนะครับหยิบอาหารทะเลของพื้นที่ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมึก
ปลาวาฬ
ปู กุ้งมีไหมครับมีกุ้งยังฮะ
มีแต่เป็น
มีกุ้งด้วยเห็นไหมครับ
กุ้งเดี๋ยวกุ้งเป็นตัวใหญ่
กระเบนปลากระเบน
ปลากระเบนอย่างนี้โอ้โห
นี่
นี่คุณผู้ชม
ปลาดาว
กุ้งล็อบสเตอร์อันนี้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ มี lobster ด้วยเห็นไหมครับโดยปกติแล้วมานั่งทำกันอย่างนี้ไหมครับ
เห็นไหม ปกติอ่ะป้าจะมาเสาร์อาทิตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเห็นในการทำ
อันนี้ปลาหมึกอะฮะ
อันนี้ปลาหมึกค่ะเราทำให้หัวโตๆ
โอ้เนื้อเยอะนะฮะช่วงบน
อ้วนมากเลยแล้วดูนี่คือปู
กำลังมีไข่
เหมือนปลาหมึกมากแต่พอออกมาเนี่ยมันเป็นงาน handmade ของเราที่เราทำมีความรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจไง
ภูมิใจเนาะ
ที่เราสามารถทำได้เพราะเราก็อายุมากแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเดินในชุมชนนะคุณแม่วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาเห็นงาน handmade อย่างนี้หาดูยากนะ
คือพื้นที่ตรงนี้เป็นของ ครอบครัวทรัพย์เจริญนะคะอันนี้ที่เขาจะมีพี่อยู่แล้วก็ให้บ้านหลังเนี้ยกับชุมชน
อ๋อ
เป็นทำเหมือนกับกิจกรรมในชุมชนและเทศบาลก็เลยเอามาเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์นะคะ
ก็คือนำเรื่องราวต่างๆมาไว้ในที่นี่ใช่ไหมครับ
ท่านใช่ ใช่ค่ะในที่นี่ซึ่งเนี่ยเป็นภาพที่เราไปขอชาวบ้านเนี่ยค่ะเป็นภาพเรื่องราวของชาวบ้านที่สมัยก่อนเนี่ยวิถีชุมชนเป็นยังไงเนี่ยเป็นภาพเดิมๆอย่างเงี้ยเป็นพวกประเพณีพระป่ากลางน้ำอย่างเงี้ยค่ะยังมีภาพเดิมๆอยู่
อืม
เราก็จะเก็บมา ตามอย่างเงี้ยมาใส่ในนี้ให้ดูแล้วก็มีทั้งเป็นภาพ อดีตแล้วก็ปัจจุบันซึ่งมันยังมีความหลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
พอผมเหลือบสายตามาเห็นงานพระป่ากลางน้ำ แล้วมันเป็นหนึ่งเดียวในสุดยอดของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าสมัยก่อนคงสนุกน่าดูเนาะ
สนุกค่ะสนุกเส้นริมน้ำนี่นะบอกได้เลยโอ้โหมันมีความคือมันมีเสียงเรือเสียงร้องเพลงเสียงแบบคือในนั้นเหมือนกับมันเป็นการแบบปีหนึ่งอะเขามาเจอ
เนาะ
อ๋อ
กันทีเรือประมงก็จะเข้ามานะ
โห
ทุกคนก็จะเข้ามาสมัยก่อนเรือประมงเยอะมากเนาะในคลองเนี่ยเต็มคลองเลยนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
เรือเยอะแยะแล้วก็มีการแข่งเรือกันมีเรือพายแข่งกันสนุกอ่ะ
อืม อ่ะพี่หน้องเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่พาเดินชมอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนที่ผมจะไปเรือรบประแส
นี่พี่อยากจะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหนไหนไปไปไป
อ่ะไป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 
ซึ่งหนูอยากจะเห็นมากไงเดี๋ยวพี่จะพาไป
ไป มาที่ประแสแห่งนี้ถ้าไม่มาจุดตรงนี้
ถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึงจริงนะ
ใช่ต้องมีรูปอะรูป
ใหญ่โตมโหฬาร
แล้วต้องยืนตรงที่เรายืนด้วยนะ
พูดถึงที่นี่ครับพี่
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เห็นวิวทิวทัศน์360องศารอบตัวเลย
ค่ะ
มีจุดนั่งพักมีวิวมีขึ้นไปดูประวัติศาสตร์เรื่องราวของที่นี่
โอ้แต่ลำใหญ่มาก
โอ้โห ลำใหญ่มากตรงนี้ครับเป็นไงครับพี่
ก็คือ เรือลำเนี้ยปลดประจำการ
อืม
ไปรบมาแล้วก็จะปลดประจำการทางนี้
ครับ
ทางเทศบาลประแสก็เลยขอไปว่าอยากจะมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่นี่ด้วยความที่ชื่อ เหมือนประแสด้วย
เหมือนชื่อเหมือนที่ถิ่น
เชิงประแสด้วยก็เลยเรือประแสเนี่ยก็เลยขอมาที่นี่แล้วก็มีการณวันนั้นที่เอาเรือเข้ามาเป็นวันที่น้ำสูงที่สุด
อ๋อ
การที่จะเอาเรือเข้ามาตรงนี้มันไม่ใช่ยะง่ายนะเพราะมันเป็นเรือที่ลำใหญ่
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้น มันก็จะใช้ป่าชาวบ้านอะป่าชุมชนป่าของประมงอะค่ะ
ว่าคือจะต้องทำยังไงให้เรือขึ้นมา
ทำยังไงให้เรือเข้ามาได้แล้วจะมาวันไหนเพราะฉะนั้นวันนั้นจะเป็นวันที่สูงที่สุดน้ำสูงที่สุดที่เราไม่เคยสูงเอาวันนั้นที่สำคัญที่สุดเอาลากเรือขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่ชาวบ้านแถวนี้รู้สึกมีการตื่นตัวอยากมาเห็น
เป็นไงแห่กันมาเลยไหม
แห่กันมาดูอยากจะเอามาใช้ในนี้ก็เลยมาเป็นเพราะว่าประแสเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะอยากจะเทศบาลเขาอยากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พี่บอกอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยพยายาม ทำเรื่องตรงเนี้ยขอเข้ามา
อืม
แล้วตรงนี้ก็เลยเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของประแส
ครับ
เราก็เริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์มาเรื่อยๆค่ะมีเทศบาลเขามีงบเขาก็ค่อยๆปรับปรุงของเขาไปเรื่อยๆค่ะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งซึ่งว่าเห็นไหมวิวทิวทัศน์สวยมากเลยหนูเข้ามาเห็นไหมหนูก็จะเห็นว่าเรือที่มันจะเข้ามามันเป็นรูปแบบแบบไหน
อืม ไปเดี๋ยวเราไปชมก่อน
ได้เลย
จุดที่สูงที่สุดและสวยที่สุดก็คือด้านบนของที่นี่จุดชมวิวแต่เราเดินเข้าไปดูด้านในก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยอ้อมชอบเพราะว่าเขาจะเห็นป้ายไงไปไหนต้องถ่ายรูปกับป้าย
คือ เห็นไหมเห็นไหม มานี่เลยคุณผู้ชม มานี่เลยน้องอ้อม
เฮ้ยเธอวิวเนี้ยได้เลยเนี่ยแบบ
เห็นไหม โอเค
ตรงเนี้ยสวยเนี่ย
โอ้โห มันเป็นจุดเช็คอินนะครับคุณผู้ชม
ใช่
ที่จะต้องมาเช็คอิน กันเลยนี่เลยแอดทุ่งโป่งทอง
ระยอง
ระยองฮิ
ที่
เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ
สามารถทะลุ อ้อม
เฮ้ย
ไปถึงฝั่งนู้นเลยถึงเรือรบประแสที่เราไปเที่ยวกันมา
จริงดิ เดินไปได้เลยเหรอ
ใช่ตรงนี้เลยเนี่ยทะลุแอดทุ่งโป่งทองระยองเนี่ย
อ๋อเขามีทางให้เดินไป
ใช่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คอินข้างบนอีกสักหน่อยหนึ่ง
ฉันต้องไปตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นแบบแลนด์มาร์ค
ไป ไป
ตรงนั้น
ไปเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นแล้วเจอกัน
อ้าว
คือเป็นไงสวยไหม
สวยประทับใจมากยิ่งอากาศดีๆโอ้โหดีอะถ่ายรูปออกมาสวย
ดู สีสันขอ
อืม
งทุ่งอะเนาะ
ใช่มันคือเหมือนแบบสีทองจริงๆนะทองสุดลูกหูลูกตาแล้วก็เป็นป่ารู้สึกว่าเรามาเที่ยวในแบบสูดโอโซนอะ
อืม
คืออ้อมอะไปป่าชายเลนมาเยอะเหมือนกันนะหลายจังหวัดนะในโซนภาคตะวันออก
อ่า ครับ
แต่ถ้ารู้สึกว่าใครที่ไปมาแล้วเนี่ยอยากจะให้มาที่นี่ที่นี่เนี่ยเป็นอีกวิวหนึ่งเลยของป่าชายเลนอีกวิวหนึ่งของป่าโกงกางเลยที่ไม่เหมือนกับที่อื่นน่ะอยากจะให้มาดูด้วยตัวเอง
อือฮึ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันเป็นความธรรมชาติที่ธรรมชาติเขารังสรรค์ของเขาเองอยู่แล้วมันเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาลของเขาเองอยู่แล้วโดยที่มนุษย์ไม่มีเข้าไปปรับไปเปลี่ยนภูมิทัศน์ของเขา
อืม อืม
นั่นเองก็คือเนี่ยแหละอยากจะให้มาพอหลังจากนี้ เรามาดื่มด่ำธรรมชาติกันแบบสองคนทิ้งพี่หน่องไว้แล้วนู่นกลับไปชุมชนแล้วครับไปรอที่ชุมชนแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ย
เออ ใช่ ให้เขามารอหน่อย
ถ้ามาทั้งทีควรที่จะพักโฮมสเตย์
เพราะว่าเขามีโฮมสเตย์เยอะมากพี่เราเลือกไม่ถูกเลยแหละเดี๋ยวเราก็ต้องไปถามพี่หน่องว่าเออตรงไหนยังไง
อุ้ย โฮมสเตย์ที่นี่บอกเลยนะว่าเป็นการเริ่มต้นกำเนิดมาจากคนในชุมชน
อ่า
จุดประกายคือระเบิดมาจากภายในสู่ภายนอก
เนาะ
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาสัมผัสรู้สึกว่าอ๋อนี่คือบ้านของเขาจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่าโฮมสเตย์ที่นี่
อืม
จะสมคำล่ำลือ ตามนี้หรือเปล่า
อืม
ไปกันเลยครับ ว้าวว้าวโอ้โห
ตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแส
เราเที่ยวมาทั้งวันแล้วน้องอ้อมเที่ยวมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ไหว้กรมหลวงชุมพร
เนี่ย ใช่
เข้าไปชุมชนแห่งนี้แหละด้านหลังนี่แหละแล้วก็ไปที่เรือรบ
อืม เรือรบหลวง
แล้วก็ ที่ทุ่งโป่งทอง
อืม
ความสวยงามของตรงนั้นก็ต้องบอกเลยไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้คือมันธรรมชาติ
แล้วที่สำคัญที่เรากลับมาตรงเนี้ย คือ กลับมาสัมผัส เที่ยวกินแล้วก็ต้องพัก
ใช่ เพราะว่าที่เนี่ยเขาถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีโฮมสเตย์ที่น่าสนใจเนี่ย20 กว่าโฮมสเตย์เลยนะ
จะเป็น2โซนนะโฮม
สองโซน
เขาแบ่ง
สเตย์เนี่ย
สองโซนสองโซน
อย่างที่หนูบอกว่ามีต้อง20กว่าโฮมสเตย์ถูกไหมทำไมมาถึงเยอะเพราะฉะนั้นมันแบ่งเป็น2
ใช่ค่ะ
อืม
โซนโซนนู้นก็จะเป็นโซนที่ไม่อยู่ติดริมน้ำ
อืม
แต่โซนที่หนูอยู่นี่คือโซนที่ติดริมน้ำเพราะฉะนั้นคนที่ทำจริงๆแล้วจะเป็นบ้านคนจริงๆไม่มีนักธุรกิจเข้ามาทำณตอนนี้ที่เราอยู่ได้คือมันเป็นคนในชุมชนที่ทำ
ครับ อืม
มาปรับเปลี่ยนวิถีของเขาการคือแต่ละคนน่ะอยากจะทำบ้านตัวเองก็คือสไตล์ของเขาเส้นเนี้ย จะมีเส้นริมน้ำเยอะมากก็จะมีอยู่หลังหนึ่งใช่ไหมริมน้ำคือกุ๊กกิ๊กโฮมสเตย์ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ริมน้ำเนี่ยก็คือแสงมุกดานี่ก็คือ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
พี่เขาก็คือคนที่นี่เลยคนประแสเลยแล้วก็มาสร้างมาทำชานสมุทรนี่ก็มาทำ
อ่า
ชานสมุทรมหาสมุทรจากตรงนี้นะคะแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กลงไปก็นวมนลงไปเยอะมากน้องชลพีใช่ก็มีกงจื้อวาสนาชนะชนอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีเยอะ
อ่า โอ้ ผมซื้อไปทางโน้นไปทางออ
เดี๋ยวเริ่มมีน้องใหม่ก็คือชลพีบ้านชลพีก็เป็นน้องใหม่ที่ซึ่งเข้ามาในตัวชุมชน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวชุมชนอ่ะต้อนรับคือนักท่องเที่ยวคือเราอยากให้เขาได้นอนหลับพักผ่อนอย่าง คือนอนเต็มอิ่มอ่ะเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะเราก็อยากเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็จะมีการดูแลนักท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ที่พักสะอาดสะอ้านทั้งสองโซนเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
สองโซนเลยจะมีที่พักสะอาดสะอ้านและราคาเนี่ยก็มีการแตกต่างกันไป
ครับ คือจะอยู่แบบ feel แบบชาวบ้าน
อ่า
ชาวบ้านกินอะไรเรากินแบบนั้นชาวบ้านทำอะไรเราทำแบบนั้นนอนแบบไหนนอนแบบนั้นตื่นเช้ามาคุยกันแต่ถ้าโซนนี้คล้ายๆกันแต่แค่ติดริมแม่น้ำ
จะไปโซนนะ ใช่ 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 ติดแม่น้ำแล้ว
ริมแม่น้ำ
อ๋อได้บรรยากาศ
ได้บรรยายอีก feel หนึ่ง
มันก็คือหนึ่งบรรยากาศแล้วก็
แล้วก็มาอยู่ในตัวชุมชนไง
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ไงครับว่าคุณอยากพักแบบไหนอยากพักสไตล์ไหน
และสำคัญที่สุดรู้ไหมการต้อนรับของ เจ้าของบ้านที่เนี่ยพี่บอกได้เลยทุกบ้านมีความน่ารักแล้วตัวบ้านสะอาดสะอ้าน
เฮ้ย
ไป
งั้นพาไปดูหน่อย
ไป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  อยู่ไหมครับ
จ้าสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บโอ้โห เจ้าของบ้านยังสาวสวยอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
กุ๊กกิ๊กโฮมสเตย์ ต้องบอกเลยว่าคำว่าโฮมสเตย์นี่คือผมวันนี้จะต้องขอพักกับ น้าจุ่นแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เปิดมาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
โอ้3 ปีทำไมถึงอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมสัมผัสวิถีชีวิตกับเราครับตรงนี้
ใช่ ก็เรามีอะไรดีๆให้ดูหลายอย่างไงคะแล้วก็เลยอยากให้มีเข้ามาพักมาชมในที่บ้านเราในที่ปากน้ำประแสนี่จ้ะ
อ๋อ ก็เลยเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เอาอย่างนี้ ผมเนี่ยปักหมุดพักแหละที่นี่แน่นอนปีนี้
เอาเราพักที่นี่เลยใช่ไหม
แน่นอนเลยเรามีทั้งหมดกี่ห้องครับ
มีทั้งหมด15 ห้อง
15 ห้อง
แต่มันจะมีหลายอย่างนะ2 คน 4 คน
อ่ะ ครับ อือหือ อือหือ
12 15
ต้องดูแล้วเขาจัดสรรยังไงตกแต่งยังไงนะ
คุณผู้ชมบอกว่า พวกคุณพูดกันพอกันหรือยังฉันในใจเนี่ยไปอยู่ในห้องหมดแล้วเมื่อไหร่จะเข้าไปดูกันสักที
ไม่ต้องไปแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาไปคุณผู้ชมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตรงนี้ณจุนมีการ take care ลูกค้าไงบ้าง
ก็ เราก็จะถามนั่งคุยกันมั่งอะไรมั่งแล้วก็จะถามไปจะไปเที่ยวไหนไหมจะไปเองหรือจะให้เราเรียกรถให้
อ๋อ โอ้โห
เขาก็จะมีรถบริการสามล้อพาเที่ยว
บริการ อ่า
หรือคุณอยากลงเรือเดี๋ยวเราหาจัดหาเรือให้
เหมือนที่เราวันนี้ใช่ไหม
ก็
ใช่ใช่
อ่าใช่
ไปโอ้โห
มาค่ะเชิญค่ะ
นี่เป็นอีกโซนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โซนนี้น่ารักมาก
อันนี้โซน
เหมาะกับแบบ
สองชั้น
โอ้มีนอนกันกี่คนนะ3 คน
สามคน
ชั้นบนแล้วก็เตียงแล้วก็นี่
หนึ่ง
สามารถทำกิจกรรมได้สัมมนาได้อบรมได้ครบมีคาราโอเกะไหมครับถ้าเกิดมาเป็นกลุ่มคณะ
มีค่ะมีค่ะค่ะ
มีเนี่ยเห็นไหม
แต่ในชุมชนมีกำหนดว่า
กำหนด
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
สี่ทุ่มเราต้องปิด
งดใช้เสียง
<laughs> เสียงหมด
สองทุ่มนี่ก็มันพอตัวแล้วนะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาครับณจุนอยากให้ณจุนฝากหน่อยครับว่าต้องติดต่อยังไงเบอร์โทรยังไง
0831124018ค่ะ
นี่แหละครับวิถีชีวิตของชุมชน เมืองบ้านเก่าปากน้ำประแสใช่ไหมครับพี่หน่องวันนี้เราก็เที่ยวกันแบบจับจุใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่ถ้าเกิดมาจังหวัดระยองแล้วเราควรที่จะโฉบเข้ามาทางที่ประแสหน่อยนึงประแสมีอะไรดีกว่าที่คิดก็ฝากไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่องมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณนะจุ่น
ขอบคุณณจุนมากเลย
ค่
ด้วยนะ
ที่มา
ะ
คะ
ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับชุมชนแล้วก็ที่พักแห่งนี้นะครับวันนี้ทางทีมงานและพี่ๆต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ